สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ก้าวข้ามประยุทธ์ เลือกตั้งครั้งนี้จะปิดฉากประยุทธ์ผู้ครองเก้าอี้นายกจากรัฐประหารและสืบทอดอำนาจมาเกือบ 9 ปี ประยุทธ์มีโอกาสน้อยมากที่จะกลับมาอีกแต่แน่ละความเบื่อและความเกลียดประยุทธ์ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมไป ใช้อำนาจเหิมเกริมบนความพินาศชิบหายทางเศรษฐกิจทำแล้วทำอยู่ยังจะทำอีกและอื่นๆ ก็ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ปลุกพลังถั่งโถมไล่ประยุทธ์ยิ่งมี 250 สวตู่ตั้งยิ่งปลุกแลนด์สไลด์เพื่อเอาชนะสวให้ได้ แต่พอเลือกตั้งเสร็จเราก็จะพบว่าประยุทธ์เป็นอดีตไปแล้วเผลอๆได้ไม่ถึง 25 เสียงหัวร่องอหายแต่เงยหน้าขึ้นมาก็งงๆแล้วเอาอย่างไรต่อไป เพราะระบอบประยุทธ์ไม่ใช่แค่ประยุทธ์เครือข่ายอนุรักษ์นิยมที่ขยายอำนาจจากรัฐประหาร 2557 รัฐธรรมนูญ 2560 นั้นใหญ่ทะมึนโตมหึมา ไม่ใช่แค่ประยุทธ์และ 250 สว ตัวประยุทธ์จะหมดความหมายหลังเลือกตั้งไม่มีทางกลับมาเป็นนายกมีแต่กลับบ้านในค่ายทหารแม้ยังมีคะแนนนิยมในมวลชนอนุรักษ์หรือบัตรคนจนแต่ผลสำรวจทุกโพลก็ไล่เลี่ย 15% ได้สสปาร์ตี้ลิสต์ 15 คน เลือกตั้ง 2562 พรรคพลังประชารัฐได้สส116 คน 8.4 ล้านเสียงคิดเป็น 24% แต่ส่วนใหญ่ได้มาเพราะสสบ้านใหญ่ มีคะแนนนิยมฝ่ายขวาเฉพาะในกรุงและภาคใต้ที่ฉีดไปก้อนฆ่าแมลงสาบตายเป็นเบื่อ หลังเห็นภาพทักษิณในงานแต่งอุ๊งอิ๊งที่ฮ่องกง ครั้งนี้รวมไทยสร้างชาติเหลือบ้านใหญ่กี่คนไม่มีสักคนในภาคเหนือและอีสานกระปิดกระปอยในภาคกลางถ้าลูกกำนันเปาะล้างบางเสี่ยเฮงภาคตะวันออกก็โบเบ เหลือแค่ภาคใต้ ที่ต้องแย่งคะแนนมวลชนนกหวีดกับประชาธิปัตย์ แต่ภูมิใจไทยก็เป็นตายอยู่ตามอัดใต้ดินใต้น้ำเด็กอมมือทางการเมืองก็รู้ว่าภูมิใจไทยจะเป็นที่หนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์จะแย่งกันเป็นที่ 2 3 4 ถ้ารวมกันได้เกินครึ่งประยุทธ์ได้สส 30-40 คน ยังมีหน้าไปแย่งอนุทินหรือ ขณะที่ใครก็รู้ว่าเพื่อไทยที่หนึ่งแน่ แค่ไม่รู้เกินครึ่งหรือเปล่า 310 เป็นปฏิบัติการจิตวิทยา มองอีกมุมการเลือกตั้งครั้งนี้ แม้ยังมี 250 สว แต่พรรคสืบทอดอำนาจแตกโพละ สสย้ายหนี โดยแทบไม่มีกลุ่มใหญ่ย้ายตามประยุทธ์ มีแต่สสภาคใต้กับสุชาติชมกลิ่น คู่ชิงเพื่อไทยในภาคเหนือภาคอีสาน กลายเป็นภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐประปาย แต่แน่ละความเข็ดขยาดหวาดกลัวประยุทธ์โดยเฉพาะทางเศรษฐกิจ ยังเป็นกระแสหลักในการเลือกตั้ง เพราะปัญหาปากท้องรุนแรงสาหัส ภาคธุรกิจรายย่อย แบกได้อีกไม่กี่เดือนเท่านั้น ในทางกลับกันจึงเป็นโอกาสเพื่อไทยโดยแทบไม่ต้องดูนโยบาย ดูตัวบุคคลในทีมเศรษฐกิจ ในสายตานักธุรกิจพร้อมกว่าพรรคอื่น ทำงานได้ทันที รองลงมาคือพรรคพลังประชารัฐ แต่เป็นทีมจับฉายจับคนเด่นดังคนละทิศคนละทางมาโฮะกันจนบิ๊กอายตกน้ำหาย แม้คนทั่วไปยังต้องการความชัวร์ว่าประยุทธ์ไม่กลับมา แต่การเลือกตั้งเดินหน้าไปพักจะเห็นว่าประยุทธ์จบแล้ว แม้การเลือกตั้งครั้งนี้วิเคราะห์ยากมาก แต่โอกาสความเป็นไปได้สูงสุดคือ เพื่อไทยชนะที่หนึ่งเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล และดูผลการเลือกตั้งอีกครั้งว่าจะจับมือพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือข้ามขั้ว โอกาสที่สองถ้าเพื่อไทยไม่ได้เป็นแกนนำก็จะเกิดรัฐบาลผสมหลายขั้ว ที่ไม่มีประยุทธ์อยู่ดี ยังมีใครอยากแบกประยุทธ์อยู่อีก ไม่ว่าประวิตรอนุทินประชาธิปัตย์ซึ่งอภิสิทธิ์กลับมาช่วยหาเสียง ยุทธศาสตร์ฝ่ายประชาธิปไตยต้องลดความกลัวประยุทธ์กลับมา แล้วมองไปข้างหน้าจะเห็นปัญหาขนาดตอม่อรออยู่อีกเยอะ เครือข่ายอนุรักษ์อันใหญ่ทะมึนมหึมา มีอำนาจมากกว่ายุคประชาธิปไตยใต้อำนาจนำ หรือหลังรัฐประหาร 2549 เสียอีก ถ้าหากสมัยก่อนเรียกว่าอำนาจนอกระบบ สมัยนี้ก็เป็นอำนาจเหนือระบบ เป็นอำนาจที่ปฏิเสธไม่ได้ กดทับอยู่โดยตรง อำนาจนี้เปลี่ยนผ่านมา2เฟส เฟสแรกรัฐประหารอำมหิต เฟส2รัฐบาลประยุทธ์ อำนาจนิยม เฟส3ยังมองไม่ออกว่าจะเป็นอย่างไร เพราะจะต้องทำดีลกับผู้ชนะเลือกตั้งให้รัฐบาลจากการเลือกตั้งยอมรับว่ามีอำนาจจำกัดและถูกแทรกแซงได้การเลือกตั้งครั้งนี้มีนัยยะทับซ้อนกัน2ประเด็น ประเด็นแรก เอาประชาธิปไตยหรือสืบทอดอำนาจซึ่งตกค้างมาจากปี 62 อันที่จริงเอาประชาธิปไตยชนะเพราะคนเลือกประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยไม่รู้ว่าจะไปร่วมรัฐบาลประยุทธ์ถึงกระนั้นพรรคฝ่ายค้านก็ยังได้สสมากกว่า กระทั่งโดนสูตรคำนวณเศษมนุษย์โดนยุบพรรคตัดสิทธิ์โดนดูดจนเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากตามอำเภอใจ ประเด็นนี้จึงค้างคาคับแค้นมาถึงปี 2566 ทั้งที่ควรเปลี่ยนไปแล้วฉันทามติประชาชนส่วนใหญ่ไม่เอาการสืบทอดอำนาจ ไม่เอา 250 สวโหวตนายกแล้วแต่ผลพวงอำนาจล้าหลังยังฉุดรั้งให้จมอยู่กับประเด็นนี้ทั้งที่ประเด็นมันเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่เรื่องการสืบทอดอำนาจแล้วเป็นข้อถกเถียงว่าเอาประชาธิปไตยแบบไหน พูดง่ายๆเลยว่าที่ถกเถียงกันทุกวันนี้ระหว่าง FC เพื่อไทยก้าวไกล คือการถกเถียงว่าเราจะเอาประชาธิปไตยแบบไหนกันแน่ เอาแค่ปากท้องหรือกระทุ้งโครงสร้างแสดงพลังผ่านการเลือกตั้งเพื่อปฏิรูประบอบให้ได้มากที่สุด ในอำนาจอนุรักษ์ยอมถอยได้มากที่สุดยุทธศาสตร์ประชาธิปไตยไม่ใช่แค่ไม่เอาประยุทธ์กลัวประยุทธ์กลับมาแม้ต้องการเอาความชัวร์ก็เป็นแค่ข้อหนึ่งต้องมีข้อ2 3 4มองไปข้างหน้ากว้างลึกไกลกว่าประยุทธ์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ